ใครจะรับผิดชอบ
อ่ะแล้วหันหลัง เดี๋ยวเอาดูก่อน โอ้โห นี่คือวิถีไบกี้ครับผม
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เดี๋ยว เฮ้ย เพื่อนๆดูหลังหมวกกันน็อก
อ๋อ ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผม aRmz นะครับ ช่องสไตล์นาย aRmz เนาะ เพิ่งไปเตะบอลมานะครับ อย่างนี้ครับผม คือผมคิดจะทำคลิปแกล้งแฟนไปพาเขาขับรถตากฝนแล้วไปกินกาแฟนะครับสืบเนื่องมันอย่างนี้ครับผม
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ผมเนี่ยทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็แบบรู้สึกเหนื่อยเนาะอาทิตย์นี้แบบมันเหนื่อยจริงๆนะครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าวันเสาร์เนี่ย ฝนมันไม่ตกเนี่ย เราจะนอนตื่นสายๆตอนบ่ายนะครับ เราจะออกไปขับรถเล่น อยากจะเอารถไปทำมีท่อเดิมครับก็คือตัวนี้ นี่ ท่อเดิมของ CBR650 นั่นแหละครับผม มันเป็นรอยตัดมาเนาะก็ว่าจะไปให้ร้านพี่ต้องสีสูบเนาะชื่อเฟซเขาพี่ต้องสีสูบก็หลังจากที่ผมไปออกกำลังกายก็เตะบอลมานะครับผมมันมีเสียงหนึ่งเว้ยเพื่อนๆถามว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันดี
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
ผมก็ หายแล้วมันชวนเที่ยวดีเหลือเกินไปก็รู้สึกหมั่นไส้ครับผมคือแผนของผมก็จะประมาณนี้ครับพรุ่งนี้ผมจะชวนเขาไปกินกาแฟนะครับ แล้วก็คิดว่าไปเดินตลาดเซฟวันนะครับ เพื่อให้มันแบบ อยู่จากบ่ายถึงค่ำอ่ะเอาให้มันเต็มเวลาเต็มอัตราไปเลยครับแผนก็จะประมาณนี้ครับก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวจะไปถามนะครับว่าเอ้ยถ้า aRmz ชวนเที่ยวติมจะไปไหม ผมนัดกับพี่ต้องไว้ตอนเช้าพอดีนะครับผมถ้าฝนไม่ตกก็คงจะได้ไปอ่ะเนาะโอเคตอนนี้ก็น่าจะทำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปถามกัน ไป โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆนะครับผม เพิ่งล้างรถเสร็จครับผม สะอาดเอี่ยมอ่องครับ ให้ดูอากาศวันนี้ครับ นี่ มีเมฆนิดหน่อยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะฝนตกนะ โอเคครับ รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัดภาพตอนออกรถกันเลย
ไปนะฮะวันนี้ ก็จะไปไม่เร็วมากนะครับ สัก120 103อะไรประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ เนื่องจากวันนี้มีคนซ้อนมาด้วยนะครับ มุดไหมมุดดีไหมมุดดีไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่านะ อันตราย <coughs> ไปครับ เราก็ไปเรื่อยๆตามภาษาของเรา โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงถนนหลักแล้วนะฮะ ที่จะวิ่งไปนครราชสีมานะ ก็คือ มิตรภาพนะฮะ รถเยอะนะครับ ถนนเส้นเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นข้างหน้า นะครับผมบนเกือกม้าเนาะเขาเรียกเกือกม้า เพื่อนๆผมนี่ไม่มีว่างเลยนะฮะ นัดกันว่าจะมาขับมาร้านกาแฟอย่างดีนะครับ แต่หยุดไม่ตรงกันนะครับผม ของผมก็จะเสาร์อาทิตย์นะครับ ของเพื่อนนี่ก็แบบจะเป็นวันอื่นบ้างนะฮะ ที่จะขับด้วยกัน ขับคนเดียวตลอดเลยครับผม โอ้เกือกม้าก็ถนนดีเหลือเกินนะฮะ มีแต่รอยปะรอยซ่อมนะครับผม ถนนแถวนี้ คิดว่าน่าจะใช่ทางนี้นะครับที่เลี้ยว
เราไม่เห็นได้เอาแมสมาวะ
ลืม <laughs> เอาละเดี๋ยวไปหาร้านซื้อแมส ลืมเอาแมสมาเฉยครับเพื่อนๆ โอ้ ยากจังนะครับ ตั้งแต่โรคบ้านี่มันเข้ามานะ เอ๊ะร้านมันอยู่ตรงไหนวะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน W Cafe แล้วนะครับ นี่ดูบรรยากาศร้านนะพี่ นี่ดูบรรยากาศร้านนะครับ เมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้างนะ
หิวข้าว
หิวข้าวมากินกาแฟทำไม
มัทฉะเจจู
อากาศเจจู
ขอบคุณค่ะ
ไปฮะ
อุ๊ย ถ้าเรามีลูกเราก็จะพาลูกมาเล่นทราย
มันเล่นทรายเลยตรงนี้ อ๋อ นี่มันมีน้ำตกนะครับ แล้วก็ มีบ่อทรายอยู่ตรงนี้นะ ว้าว
เราจะนั่งตรงไหน
ตรงนี้ไหมเนี่ยโต๊ะหินอ่อนปะ
นี่ไหม
หรือว่าอยากตรงนี้ ตรงนี้เหรอ
ครับผม
นี่นะฮะเราได้ที่นั่งกันแล้ว พอไปเอามามันร้อนเหมือนกันนะเพื่อน
แล้วก็นั่งอันนี้เข้ามา แต่ว่าบรรยากาศก็ดีอยู่
บรรยากาศก็ดีนะครับมีสาวๆให้มองด้วย
นี่ก็สาวนะ
สาวเหลือน้อยป่ะ
30
30ยังแจ๋วเลย ว้าว โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ เครื่องดื่มมาแล้วนะครับ ของผมเป็นช็อกโกแลตเย็นเนาะ
แล้วก็ชาเขียวเจจู
ชาเขียวเจจูนะครับมันจะมีแบบ ระดับความหวานเนี่ยเขาจะถามว่าลูกค้าจะเอาหวานเท่าไหร่ครับก็มี0มี
25% 50แล้วก็ 100
25มี 50 แล้วก็100นะครับผมก็สั่ง25มานะครับก็ มันจะหวานนิดนิดเดียวนะครับ
อ่า
คือนิดเดียวจริงๆ
เดี๋ยวขอรีวิวแก้วแรกก่อน อันนี้เราสั่งช็อกโกแลตเย็นมาแก้วแรกนะคะ สั่งหวาน25แต่ชิมแล้วน่าจะเป็น100%แล้วก็ไปบอกพี่พนักงานพี่พนักงานก็ใจดีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้เนาะ เปลี่ยนให้มาเป็นอันนี้
ก็เป็น
สีจะต่างกัน
สีต่างกันนะครับอันนี้จะออกแนว dark choc หน่อย นะครับผม
ถือว่าบริการนี้เต็มเยี่ยมเลย
บริการนี่บริกู้เลยปิ้งป่องปิ้งป่องเลยฮะ
ใส่เอฟเฟกต์ให้เจ้าของเขาไหม
ไม่ต้องไปใส่ย่างในคอมขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศร้านกันเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับฝนตก มันเริ่มปล่อยๆเนาะ ดูครับนี่ คือบรรยากาศดีเลยแหละนะครับบริการเขาก็ดีด้วยนะ เขามีน้ำตกด้วยนะครับมีพวกแบบ กองทรายมีสไลเดอร์เนี่ย ให้เด็กๆเล่น ไปดูเดี๋ยวผมจะพาไปขึ้น เขาให้ขึ้นไหมนี่ มีกองทรายมีสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่นเลยนะฮะ ดูด้ คนก็เยอะนะครับ กาแฟก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไร ราคาก็พอๆกับอเมซอน
ดูครับ โอ้บรรยากาศ ของ ฝนที่มันตกอ่ะ แล้วคิดดูว่าผมเพิ่งล้างรถมาเลยนะครับ มีผ่านหน้าร้านให้อยู่ ไปกดแล้ว
ไปไหม ไปเร็ว มันลงไม่ได้
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
มันติดดาก มันก็ตึ๊ดกระตึ๊ดกระตึ๊ดลงทีละน้อย <laughs> สไลเดอร์มันบอกว่า มึงเท่าเกินไปแล้ว
นอนไปที่นี่
บ๊ายบาย
นะครับเดี๋ยวรอฝน หยุดก็เดี๋ยวไปที่อื่นกันนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้ว ฝนตกด้วยครับไปไหนไม่ได้อยู่นี่ประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆโดยรวมกาแฟร้านนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ อร่อยแต่ว่าที่จอดรถก็จะเป็นหินนะครับใครที่ ถ้าเอารถหนักๆมาก็หาอะไรรองนิดนึงนะตรงนี้มันเป็นดินแข็งพอดีรถผมมันก็เลยจอดได้
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยว ไปกินไหน ไปกินไหนดี
มีตรงไหนแนะนำไหม
เดี๋ยวลองขับไปดูตรงนู้นก็ได้ อ้าวนี่ไงติม เขาไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์เข้าเหรอ
เขาเหมือนไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้าเลยอะ
แต่ว่าเดินก็ไม่ไหว
เนี่ยครับอ่างห้วยยางนะมันเป็นอ่างใหญ่นะครับแต่เหมือนเขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้าเลยเพื่อนๆ โอ้โหอุตส่าห์จะไปจอดแบบ ข้างๆอ่างแล้วก็ถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ ขับขี่ในเมืองนี่ผมรู้สึกว่าเจ้า CBR 650 นี่จะกินน้ำมันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่ามันทำความเร็วไม่ได้เลยนะเพื่อนๆมันต้องแบบค่อยๆตามไปได้เกียร์3เกียร์4อย่างเงี้ย นะฮะ ความเร็วที่แบบ50 60 70อะไรประมาณนี้ครับผม แยกไฟแดงข้างหน้าก็จะถึงจุดหมายเราแล้วนะครับก็คือร้านบุฟเฟ่นะชาบูย่า ไหนๆก็หา ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เจอซะแล้วผมก็หวดบุฟเฟ่มันซะเลย จบๆไปนะครับเพื่อน <laughs> จบๆไปนะครับ ไปครับ ร้านก็น่าจะใกล้เปิดแล้วล่ะ เราอาจจะเป็นคนแรกของร้านเลยนะครับเพื่อนๆเป็นไง ตอนแรกเราว่าจะมาหวดอะไรกันนะ กระเซอกระเซิงจ้า ตอนแรกเราว่าจะมาหวด ก๋วยเตี๋ยวกันใช่ไหมครับแหมพามาเที่ยวกับ รถมอเตอร์ไซค์วันเดียวจะเป็นลมเฉยอย่างนี้สงสัยผมต้องแบบเวลาไปออกทริปก็ต้องไปออกคนเดียวอะไรอย่างงี้ มาเพื่อนๆลุยกัน
ไม่ค่อย
อะไรนะ
ไม่ค่อยหิว
ก็ ไม่ค่อยหิวกันเท่าไหร่นะครับ <laughs> เรามาแรกๆเราก็จะได้ของเยอะอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาแบ่งใส่แบบนี้ไปเลย มาอาหารก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุยกันนะครับ ไป
ทริปเรียกฝนไง
<laughs> เป็นทริปเรียกฝนครับทริปนี้
หลังไม่มาด้วยแล้วนะเอามอไซค์มา
ไม่มาด้วยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะไปคนเดียว
ไม่ใช่เอารถตามมา
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเราก็จะขับมอไซค์มาคนเดียว
เวฟ125
ใช่ครับเว็บ125ฮะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไงเลยรถก็เริ่มเยอะแล้วตอนกลางคืนนะครับ ที่โคราชเนาะ อยากไปเซฟวันอยากไปเซฟวัน โอเคครับเพื่อนๆคือ หลังจากที่เราไปกินชาบูกันเสร็จนะครับสภาพมันก็จะเย็นๆนิดนึงนะครับตอนแรกผมคิดว่าจะไป เดินตลาดเซฟวันต่อนะครับผมแต่ว่า <laughs> ฝนตกแรงมากครับ ก็ทำให้คลิปเราคลิปนี้ ประสบความสำเร็จนะครับผมตอนนี้ <laughs> ผมอยากให้ทุกคนเห็นสภาพ นะครับคนอยากเที่ยวมากนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน ฮัลโหลหันมาหน่อย ดู
อะไร
เป็นไงครับพาขับรถตากฝน
เดี๋ยวถอดหมวกก่อน จะให้ดูอะไรถอดไงนี่หมวก
<laughs> อะไรนะ
มันถอดหมวกไม่ได้
ถอดได้
ถอดไม่ได้
ไหนดู ดึงอ่ะถอดเอา <laughs> เพื่อนๆดูสภาพคนอยากเที่ยวอ่ะ <laughs> นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ก่อนจะถึงบ้านนะครับก็คือปตท.ด่านขุนทดเนาะ
วันหยุด
ก็ถือว่าคลิป พาแฟนไปเที่ยวก็ประสบความสำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จเลยหลอกกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ว้าว เฮ้ย เพื่อนๆดูหลังหมวกกันน็อก เย็ดเค อย่างเอาอ่ะแล้วหันหลัง <laughs> เดี๋ยวเอาดูก่อน โอ้ นี่คือวิถีไบกี้ครับผม ก็อยากเที่ยว
ตั๋ว ตั๋วกันมาเที่ยวไหนบอกว่าไปกินกาแฟกินชาบูสบายสบายดู
ก็อยากเที่ยว ก็สบายเราก็ขับรถให้นั่งไง
โอ้ย เราไม่มาอีกแล้วนะ
<laughs> อ้าวทั้งนั้นเราก็ไปออกทริปคนเดียว
ตั๋วกันมา
สบายใจเลยครับเพื่อนๆออกทริปคนเดียวครับไปแซวสาวได้เนาะดีมากๆเลย
ไปด้วย
นะ
<laughs> เนอะใครจะรับผิดชอบเนี่ย
<laughs>
ใครจะรับผิดชอบเนี่ย เปียกยันดาก
เปลี่ยนกันด่าครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็เนื่องจากมันไปเที่ยวไหนไม่ได้นะครับถือว่าคลิปผมประสบความสำเร็จนะครับนั่นแหละครับเขาอยากไปเที่ยวเราก็เลยจัดให้นะครับ มาปิดคลิปก่อนเลย
โอเค การเที่ยววันนี้สนุกมากเลยค่ะ สนุกจริงๆ ที่หลังไม่อยากไปอีกแล้ว
ปิดคลิปหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้ทำไง
ถ้าชอบคลิปนี้ให้กด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะคะ
นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปสนุกๆออกมาให้ชมอีกนะครับ ไปสำหรับวันนี้ไบกี้ลาก่อน ปิดหน้ากล้องดิ